เนื่องจากต้องบอกให้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยใครที่ซื้อทาวน์โฮมนะครับซื้อบ้านมาแล้วเนี่ยโดยส่วนมากแล้วขายขาดทุนกันเกือบหมดเลยนะครับเพราะอะไร เพราะว่าบ้านทาวน์โฮมตอนที่เขาปล่อยกู้เนี่ยเขาจะทำการให้เรากู้เกิน กู้เกินมาเพื่อต่อเติม บ้านที่ซื้อซื้อกันมาเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับมีโอกาสที่จะขายมือสองหรือขาย resale ออกไปเนี่ยขาดทุนเนี่ยสูงมาก เนื่องจากจำนวน volume ก็เยอะ unit ก็เยอะใช่ไหมหมู่บ้านขึ้นเยอะมากเลยเป็นดอกเห็ดและในหมู่บ้านบางโครงการมีเป็นร้อยหลัง สองร้อย หลังจนไปพันหลังก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะหาคนมาซื้อเนี่ยจะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้นราคามันจึงค่อยๆ drop ลง drop ลง drop ลงเนาะอ่ะแล้วหลังนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหลังหนึ่งที่ผมพูดเป็นวิทยาทานให้ว่าจริงๆแล้วบ้านเนี่ยเขาต่อเติมสวยมากเขาตกแต่งอะไรดีมากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ถ้าเราเนี่ยนะครับเอาเงินส่วนหนึ่งไปผ่อนบ้านก่อน แล้วค่อยเอาเงินมาต่อเติมผมว่าจะดีมาก ถ้าเงินเหลือค่อยต่อเติม ถ้าเงินเหลือค่อยใส่เฟอร์นิเจอร์แบบจัดเต็มแล้วกัน สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรธสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้ สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ วันนี้นะครับเรามาที่หมู่บ้านแลนซิโอนอฟวงแหวนปิ่นเกล้าซอยวัดพระนอนนะครับหมู่บ้านนี้เนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเขามีบ้านแฝดบ้านเดี่ยว แล้วก็มีทาวน์โฮมขายด้วย ซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยเป็นทาวน์โฮมที่ผมซื้อมาจากกรมบังคับคดีนะครับบ้านหลังนี้ต้องบอกให้เลยว่าอยู่ห่างจากสวนเนี่ยไม่ไกลนัก และต้องบอกว่าหน้าปากซอยเนี่ยก็จะเป็นถนนเมน และถนนเมนเนี่ยก็จะมีแต่บ้านเดี่ยวเต็มไปหมด ส่วนถนนย่อยเข้ามาก็จะเจอทาวน์โฮมนะครับโครงการนี้เขาขายกันประมาณปี สองห้าห้าแปด และปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการสร้างขายไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ สองห้าหกแปด แล้วนะ ทาวน์โฮมหลังเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยเขาขายกันที่ประมาณบวกลบนะประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้าน และคำถามคือทำไมผมถึงจะมาทำคลิปนี้ เนื่องจากต้องบอกให้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยใครที่ซื้อทาวน์โฮมนะครับซื้อบ้านมาแล้วเนี่ยโดยส่วนมากแล้วขายขาดทุนกันเกือบหมดเลยนะครับเพราะอะไร เพราะว่าบ้านทาวน์โฮมตอนที่เขาปล่อยกู้เนี่ยเขาจะทำการให้เรากู้เกิน กู้เกินมาเพื่อต่อเติม ต่อเติมอะไรบ้างนี่เลยโรงจอดรถเห็นไหมหลังคาโรงรถอ่าเป็นทรงตัว L เป็นทรงแบบทำเต็มระบบก็ได้ หรือปูกระเบื้องโรงรถ ของเหล่านี้โครงการไม่ได้มีมาให้เลย แต่เขาให้ผู้ซื้อเนี่ยกู้เกิน แล้วก็มีงบต่อเติมมาต่อเติมบ้าน โดยส่วนมากแล้วถ้าล้านแปดเนี่ยจะได้กู้เกินประมาณสัก สามแสน บาท โดยประมาณนะ อันนี้ต้องบอกให้เลยว่าเมื่อประมาณปี ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ อะไรประมาณนี้ช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุคทองของหมู่บ้านจัดสรรเลย แต่คนที่กู้เกินมาแล้วโดยส่วนมากก็ต้องรับภาระหนี้ในการผ่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านเองคุณผู้ชมเข้ามาดูข้างใน ตัวบ้านเนี่ย เขาขายสมมตินะโครงการประกาศอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ แต่บางทีอาจจะกู้ไปได้ถึง หนึ่งจุดเก้า หรือ สอง ล้าน และขายจริงมีส่วนลดอีก หนึ่งแสน คือซื้อจริงๆเอาง่ายๆเลย ประกาศ หนึ่งจุดแปด ซื้อจริง หนึ่งจุดเจ็ด แต่กู้ไป สอง ล้าน อ่ะ อารมณ์ประมาณนี้ละกัน ทีนี้คำถามต่อมาคือตัวบ้านก็ต้องผ่อนเหมือนกัน ตัวงานต่อเติมก็ต้องผ่อน บางคนหนักไปกว่านั้นก็คือ กู้บ้านเนี่ยกู้เกินไปแล้ว และยังต้องทำการกู้เพื่อที่จะเอามาต่อเติมอีก หรือกู้เพื่อที่จะปรับปรุงบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับ ประเภทเหล่านี้หนักแน่นอน หนักหมายความว่าบ้านของคุณเนี่ยนะครับเขาให้มาโล่งๆแบบนี้เลย ไม่มีอะไรเลยนะ อ่า โล่งๆเลย ส่วนผนังที่เขาติดสติกเกอร์ติดอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติ ผมซื้อมาจนผมชินละ ผมไม่ค่อยได้แบบตกใจละ ส่วนมากก็เก็บงานทาสีกันไป แต่หลังบ้าน หลังบ้านเนี่ยเขาไม่ได้มีมาให้ ซึ่งต้องบอกให้เลยว่าก็ต้องมาต่อเติมกัน ต่อเติมหลังบ้านโดยส่วนมากแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่าย let's say อยู่ที่ประมาณสัก สองแสน อ่ะ เอาว่าถ้าจัดเต็มระบบเลยก็สัก สองแสน กว่าๆ สามแสน แต่ถ้าไม่เอาอะไรเลย เช่นแบบนี้ทำเป็นผนังเบา ผนังเบาพวกนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำมันมันจะซึม สังเกตตรงกระเบื้องผนังนะมีแต่คราบน้ำไปหมดเลยเนี่ยคราบน้ำฝั่งนี้ก็มีนี่ครับฝั่งนี้ก็มีคราบน้ำอ่ะโอเคนะ ทีนี้ต้องบอกว่าเจ้าผนังพวกนี้เนี่ยราคาไม่แพงราคาถูก ซึ่งด้านล่างเนี่ยเป็นผนังของรั้วโครงการคุณผู้ชม รั้วโครงการโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะทำการแบ่งระหว่างเรากับเพื่อนบ้าน ทีนี้เวลาเราทำผนังพวกนี้เนี่ยมันเป็นผนังที่ราคาไม่แพงก็จริง แต่ปัญหาคือมันไม่จบ เวลาใช้งานเนี่ยคราบน้ำคราบสกปรกคุณผู้ชมดูได้เลยเนี่ยตรงนี้มันเป็นแผ่นไม้ที่เอาไปยิงแล้วก็ข้างล่างก็เก็บงานซิลิโคนสังเกตนะนี่เป็นงานซิลิโคน นะครับ ซึ่งประเภทนี้ ต้องบอกว่าทำไปแล้วไม่จบ ตอนฝนตกหนักๆก็เสียงดังเพราะว่าไม่มีฝ้านะครับ ตอนฝนตกหนักๆน้ำก็ซึมเพราะว่าไม่มีผนังก่ออิฐมวลเบาเพื่อที่จะให้เป็นผนังใหม่ของเรา ดังนั้นในงานต่อเติมของบริษัทเราเนี่ยเราจึงแนะนำให้คุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าอย่าทำแบบนี้เลย ถ้าทำแบบนี้ทำเป็นครัวเปิดโล่งๆดีกว่าให้อากาศถ่ายเท แล้วก็ตรงเนี้ยโอเคอาจจะเป็นระแนงโปร่ง ตรงเนี้ยเปิดให้แบบโปร่งๆเลยไหนๆก็จะแบบโปร่งแล้วก็อย่าให้มันอึดอัด แต่พอแบบเนี้ยมันอึดอัดพออึดอัดเสร็จมองขึ้นไปด้านบน เห็นไหมมีลูกหมุนมีอะไรพวกเนี้ยนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้แหละมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วก็ลูกหมุนพวกนี้ก็ไม่ได้ช่วยระบายอากาศแต่อย่างใดเลย มันก็ค่อนข้างอบอ้าวนะครับ แต่ข้อดีคือโอเคเขายังใส่แผ่นใสนะ มันเลยดูแบบไม่มืดไม่ทึบดูไม่อับดูไม่สกปรกจนเกินไปนะครับ ทีนี้ต่อมาผมก็เลยบอกว่าโอเคคุณซื้อบ้านล้านเจ็ด ต่อเติมหน้าบ้านต่อเติมหลังบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามา let's say เบ็ดเสร็จผมคิดว่าน่าจะประมาณ สามสี่ แสนบาท สามสี่ แสนเนี้ยพอระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆ มันไม่ได้เพิ่มมูลค่านะ สิ่งที่มันเพิ่มมูลค่านั่นก็คือประเภทงานต่อเติม เพราะงานต่อเติมเนี่ยพวกหลังคาโรงรถนะครับหรือพวกห้องครัวหลังบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ก็คือ asset นะครับธนาคารเขาประเมินรวมไปนะ ใครต่อเติมหลังบ้านเนี่ยเขาก็จะบวกเงินเพิ่มให้ ใครต่อเติมหน้าบ้านเขาจะบวกเงินเพิ่มให้ เพราะว่ามันคือ asset คล้ายๆกับสินทรัพย์ ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เมื่อคุณทำเร็ว เช่น ถ้าต่อเติมยุคประมาณปี ห้าแปด ห้าเก้าเนี่ยสมมุตินะ ถ้าราคาอยู่ที่ประมาณสักแสนห้าปัจจุบันเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า สองแสน ซึ่งทั้งค่าแรงค่าวัสดุเพิ่มขึ้นทุกปี แต่ถ้าคุณเนี่ยซื้อของมาตกแต่งพวกนี้ เช่น ติดผนังบ้าง ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ ๆ มาบ้างหรืองาน built-in เช่น มีงาน built-in ตู้เสื้อผ้าเลยอะไรเลยชั้นวางทีวีเลย ของพวกนี้แบงค์เขาไม่ได้ประเมินให้ ดังนั้นเราจะทำให้บ้านเราเนี่ยมีมูลค่าได้ เราต้องอาทำการอะไรทำการซื้อสิ่งที่เป็น asset เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆบางอย่างมันเป็น asset นะ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างอะไรดีล่ะ ถ้าผมยกตัวอย่างงานต่อเติมเนี่ย อันนี้ก็ยกตัวอย่างไปแล้ว แต่ถ้า asset ตัวอื่นเนี่ยผมคิดว่ามันมันน่าจะหายากจริงๆนะครับ เว้นแต่นะคุณผู้ชม เว้นแต่คุณจะไปลงทุนในพวกแบบหุ้นกองทุนทองคำอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง แต่บ้านเนี่ยผมผมแนะนำตรงๆว่าไม่อยากให้ไปลงทุนกับการอยู่อาศัยเยอะ เพราะว่าเมื่อไหร่เนี่ยถ้าคุณแบบทำการต่อเติมเยอะๆ หรือทำการอ่า built-in เยอะๆ เวลาคุณออกตัวเนี่ยจะออกตัวยาก เพราะว่าหนึ่งเลยคนเขาก็ไม่ได้ชอบเหมือนคุณสองคุณต้องเสียเงินจากที่จะเอาไปผ่อนบ้าน คุณก็ต้องเอามาผ่อนเฟอร์นิเจอร์ด้วย ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะรอดตายมีน้อยนะครับอ่ะขออนุญาตเปิดหน้าต่างนิดนึง เดี๋ยวมองลงไปด้านล่างครับ มองลงไปด้านล่างจะเห็นเลยว่าหลังคาเมทัลชีทเนี่ยสีเนี่ยเริ่มซีดละ ตรงนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างก็จริง แต่ธนาคารเขาก็จะประเมินให้นะ คือเป็นโครงสร้างก็จริง มันเก่าก็จริง เขาก็จะประเมินให้เหมือนกันว่าเป็นโครงสร้าง ดังนั้นมูลค่าบ้านจะถูกเพิ่มจากงานหลังคางานต่อเติม แล้วก็งานห้องครัวอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ไม่ค่อยได้เพิ่มสักเท่าไหร่นะครับเผลอๆไม่ได้เพิ่มเลยนะ ดังนั้นเนี่ยพอผ่อนไม่ไหวนะครับ เพราะว่าอาจจะติดกับดักอะไรพวกนี้ด้วยส่วนหนึ่ง ไม่รวมเกี่ยวกับธุรกิจนะ อันนี้ผมพูดเรื่องบ้านอย่างเดียวนะอ่าบางทีไปทำธุรกิจสะดุดมานี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าต้องลงทุนในบ้านเพื่ออยู่อาศัยแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำว่าจะต้องแบบจัดเต็มระบบขนาดนั้น เว้นแต่ถ้าคุณมีเงินเหลืออันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มาดูห้องนี้กันบ้าง ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่แบบโล่งๆเลย ท่านเจ้าของบ้านไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ปัญหาที่ผมเจอนั่นก็คือมีน้ำรั่วนะครับนี่ตรงนี้ พอน้ำรั่วเนี่ยมันจะออกมาระหว่างผนังกับผนังนะครับทำให้พื้นลามิเนตเนี่ยบวมนะครับบัวก็จะบวม อนาคตมันก็จะมีปลวก ทีนี้จะแก้ปัญหายังไง เราต้องแก้ปัญหาจากผนังฝั่งนู้นเนี่ยคืออะไร เมื่อกี้ตรงนี้เป็นห้องน้ำฝั่งตรงนี้ผนังต่อไปก็คือเพื่อนบ้าน ก็จะเป็นห้องน้ำชนห้องน้ำส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าห้องน้ำเราอยู่ฝั่งนี้ เพื่อนบ้านก็จะอยู่ฝั่งที่ติดกับห้องน้ำของเรานะครับพอเรามาดูตรงนี้จะเห็นเลยว่า ห้องน้ำเนี่ยตอนนี้มันมืดนิดนึงนะตรงนี้ floor drain จะอยู่ตรงนี้คือท่อระบายน้ำทิ้งมีโอกาสสูงนะครับที่ตรงจุด floor drain หรืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอะจอยมันเนี่ยนะครับ ตรง sleeve เนี่ยนะมีโอกาสที่จะน้ำขังน้ำซึมแล้วก็ไหลออกไปยังห้องนอนได้อันนี้คือจากบ้านเราก่อนแต่ถ้าจากบ้านเราซ่อมแล้วและยังซึมอีกต้องไปบ้านข้างๆนะครับอันนี้คือบ้านทาวน์โฮมจะเจอลักษณะแบบนี้บ่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสาเหตุที่คนส่วนมากขายบ้านขาดทุนนะครับก็คือนี่แหละอยากขายออกเร็วๆอยากจะแบบคัดล็อตปิดงานหรือบางคนก็ได้ซื้อมาในราคาถูกเอาไป renovate ใหม่ด้วยราคาที่ renovate ใหม่เนี่ยดันขายถูกกว่าที่โครงการขายอีกเพราะว่าโดนยึดมาจากบังคับคดีและราคาที่โดนยึดมาเนี่ยก็ประเมินโดยกรมธนารักษ์ไม่ได้ประเมินโดยธนาคารดังนั้นเขาจะมีส่วนต่างที่จะเอาไป renovate นะครับเอาไปปรับปรุงบ้านและก็เอามาตั้งขายในราคาที่โครงการขายแบบไม่มีหลังคานะไม่มีห้องครัวนะไม่มีเก็บสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยอะไรประมาณนั้นน่ะดังนั้นเนี่ยเมื่อเอามา renovate แล้วมันก็จะมีความต่างที่ว่าเรามีพร้อมเลยโครงการเขาไม่มีให้ไงโครงการเขาอาจจะทาสีภายนอกภายในให้แต่คนที่ทำบ้านมือสอง renovate เนี่ยเขามีปูกระเบื้องให้แล้วมีหลังคาให้แล้วมีห้องครัวให้แล้วมีเก็บงานเก็บสีให้หมดแล้วด้วยราคาเท่ากับโครงการที่ขายเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนะครับหลังเนี้ยผมมีความตั้งใจว่าถ้าผม renovate เสร็จนะครับผมจะขายอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านผมอาจจะตั้ง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ผมบอกให้เลยถูกกว่าที่โครงการขายอย่างแน่นอนนะครับเมื่อสิบปีที่แล้วเขาให้บ้านเปล่าๆเลยนะไม่มีอะไร พอตอนนี้ renovate แล้วยังขายราคาใกล้เคียงกับของเดิมอีกดังนั้นเนี่ยมันเลยนิยามเลยว่า บ้านที่ซื้อซื้อกันมาเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับมีโอกาสที่จะขายมือสองหรือขาย resale ออกไปเนี่ยขาดทุนเนี่ยสูงมากเนื่องจากจำนวน volume ก็เยอะ unit ก็เยอะใช่ไหมหมู่บ้านขึ้นเยอะมากเลยเป็นดอกเห็ดและในหมู่บ้านบางโครงการมีเป็นร้อยหลังสองร้อยหลังจนไปพันหลังก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะหาคนมาซื้อเนี่ยจะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆดังนั้นราคามันจึงค่อยๆ drop ลง drop ลง drop ลงเนาะอ่ะแล้วหลังนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหลังหนึ่งที่ผมพูดเป็นวิทยาทานให้ว่าจริงๆแล้วบ้านเนี่ยเขาต่อเติมสวยมากเขาตกแต่งอะไรดีมากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ถ้าเราเนี่ยนะครับเอาเงินส่วนหนึ่งไปผ่อนบ้านก่อนแล้วค่อยเอาเงินมาต่อเติมผมว่าจะดีมากถ้าเงินเหลือค่อยต่อเติมถ้าเงินเหลือค่อยใส่เฟอร์นิเจอร์แบบจัดเต็มแล้วกันเอาว่าถ้ายัง คิดว่า ผ่อนบ้านผมให้นิยามแบบนี้นะคุณลองเก็บเงินไว้สักหกเดือนเอาไว้วันฉุกเฉินที่จะต้องแบบไม่มีงานทำเนี่ยแล้วหกเดือนนี้มันสามารถผ่อนไปบ้านไปได้อีกอะแบบนี้ก็จะปลอดภัยเหมือนกันนะยังมีอีกหลายวิธีนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ถือว่ามาพูดให้เป็นวิทยาทานเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับเดี๋ยวหลังนี้ renovate เสร็จเมื่อไหร่แล้วจะแจ้งให้ทราบเนาะเราจะปรับปรุงโดยการคงสภาพเดิมไว้แต่เก็บให้มันดูใหม่ดูสวยเนาะแล้วบางจุดที่มันเป็นเรื่องของโครงสร้างอะไรพวกนี้เราก็จะตรวจสอบดูแลให้นะครับออกมาหน้าตาเป็นไงอย่าลืมติดตามสำหรับบ้านหลังนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ